จีบจีบมือ พี่ฟ้าจะมาสอนเพลงผึ้งนะคะ วันนี้หนึ่งสองสาม
อ่านี่นี่นี่
ผึ้งบินมา
นี่
ผึ้งบินมา
เอาเร็วเร็วเร็วทำ
อ่าซึ่งบินมา
บินมาชนกัน โครมบินมาชนกันโครมชนทำไมนะ ชนทำไมนะ โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัวผึ้งบินมา ผึ้งบินมา บินมาจุ๊บกัน บินมาจุ๊บกัน
มาจุบกันเลย
จุ๊บทำไม
มาจุบกัน
นะ จุ๊บทำไมนะ โอ้ยน่าอาย โอ้ยน่าอาย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งนะ ต่อไปเลยหนึ่งสองสามทำท่าแบบนี้เร็วผึ้งบินทำยังไงผึ้งบิน กางปีกบิน
คุณ ทำได้แบบนี้เลยคุณ
กางปีกบิน ใครไม่ทำเนี่ยพี่ไดโนเสาร์เนี่ยสงสัยจะไม่ออกลูกเป็นสีแล้วแน่เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะไข่กันนะ ใครอยากให้ไดโนเสาร์ออกลูกเป็นสีต้องทำท่าตามด้วยนะ ผึ้งบิน ผึ้งบิน
เครื่องบินมันเป็นแบบนี้หรอ
หนึ่งสองสาม
ใช่
หึงหึงหึงผึ้ง
เนี่ย
พึ่งบินหึงหึงหึงคุณมาดูแล้ว
น้อยบินหารัง หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง
หึงหึงหึง
เต้นอะไร
ถ้าพี่ฟ้าถามว่าผึ้งน้อยจ้าให้เด็กๆช่วยตอบว่าจ๋านะ
เรื่อง
จ๋า
หนึ่งสองสามผึ้งน้อยจ๋า
จานะ
จ๋า
จา
ตอบว่าอะไรคะ ไม่ชัดเลยอ่ะอีกรอบนึง
คุณครูบอกว่าให้บอกไข่
ผึ้ งน้อยจ้า
จ๋าเดี๋ยวเขายังค่ะยังเขายังไม่ปอกกันตอนนี้
ผึ้งน้อยจ้าเจ้าบินหา
เอาพิงเร็วพิงก่อน
อะไร ผึ้งตอบเร็วไว ฉันบินหารัง ผึ้งตอบเร็วไว
ทำดีๆด้วย
ฉันบินหา รัง ระหว่างที่เราจะรอไข่ของเราเป็นสีนะพี่ฟ้ามีเพลงไดโนเสาร์มาฝากด้วยใครอยากฟังเพลงไดโนเสาร์บ้างยกมือให้พี่ฟ้าดูหน่อยแล้ว
อืม
อ้าวแล้วไปอยากฟังเพลง
อ๋อใครอยาก